รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ผมต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของนายทหารระดับสูงของรัฐกะเหรี่ยงนะครับที่เสียชีวิตจากการติดโควิด สิบเก้า ไปติดตามกันครับ กะเหรี่ยง Information Center หรือ เค ไอ ซี มีรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โควิด สิบเก้า ได้ฆ่าชีวิตนายทหารกะเหรี่ยง ซึ่งมีบทบาท ควบคุมกองกำลังในพื้นที่สำคัญไปแล้วอีกหนึ่งคนก็คือพันโทซอจอมินหรือโบกะตงนะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองพันที่สามกองกำลังพิทักษ์ชายแดน บี จี เอฟ ดูแลพื้นที่เมืองใหม่ช่วยก๊กโกเสียชีวิตด้วยวัย หกสิบสอง ปี โดยพันโทซอจอมินได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้ว แปด วันก่อนเสียชีวิตเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยศพของพันโทซอจอมินนั้นได้ถูกนำไปชาปนกิจยังสุสานประจำบ้านช่วยก๊กโกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับประวัติพันโทซอจอมินนั้นเป็นชาวบ้านหนองกายหรือกอกะเร็กรัฐกะเหรี่ยง ได้เข้าร่วมกับกองทัพกะเหรี่ยงพุทธที่เรียกว่า ดี เค บี เอ แล้วก็ได้เป็นรองผู้บังคับหน่วยรบพิเศษ เก้าเก้าเก้า ของ ดี เค บี เอ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดี เค บี เอ ซึ่งนำโดยพันเอกซอชิตตุ ก็ได้แยกตัวออกจากสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดี เค บี เอ นั้นได้ยอมแปรสภาพเป็น บี จี เอฟ นะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญเพราะว่าไปขึ้นกับกองทัพพม่า แล้วก็พันโทซอจอมินนั้นก็รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับการกองพันที่สาม ของ บี จี เอฟ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็พันโทซอจอมินคนนี้แหละครับ ที่ได้รับมอบหมายให้มาควบคุมโครงการสำคัญในการลงทุนของจีนในเมืองเมียวดี ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น ยาไทย อินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งกรุ๊ปนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มนักลงทุนใหญ่ จากสาธารณรัฐประชาชนจีนก็ได้เข้ามารับสัมปทานจากพันเอกซอชิตตู่ ในฐานะผู้บัญชาการกองพลที่สาม บี จี เอฟ เพื่อพัฒนาพื้นที่ สามหมื่น เอเคอร์ หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย ไร่ ที่บ้านก๊กโกนะครับ จังหวัดเมียวดี ซึ่งบ้านก๊กโกจังหวัดเมียวดีนั้นอยู่ตรงกันข้ามกับอำเภอแม่สอด และก็อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ ที่ใช้ชื่อว่าเมืองช่วยก๊กโก แปลเป็นภาษาไทยก็คือ จามจุรีทองนั่นเอง แล้วโครงการนี้สำคัญนะครับ เมืองใหม่ช่วยก๊กโกนั้นก็จะประกอบไปด้วยคาสิโนบ่อนการพนันออนไลน์ แหล่งบันเทิงครบวงจร และก็ยังมีโรงแรมขนาด หนึ่งพันสองร้อย ห้องด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีเขตพาณิชย์ เขตอุตสาหกรรม เขตที่พักอาศัยใช้เงินลงทุนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท สัมปทานที่ยะไตอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งกรุ๊ปที่ได้รับจาก บี จี เอฟ มีอายุ ห้าสิบ ปี แล้วก็สามารถต่อได้อีก ยี่สิบ ปี แล้วการก่อสร้างก็เริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้าตามเป้าหมายที่ยะไตวางไว้เนี่ย เมื่อโครงการช่วยก๊กโกสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะมีคนจีนมาอาศัยและก็ทำงานที่เมืองใหม่แห่งนี้ ไม่ต่ำกว่า สี่แสน คนนะครับ ซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการใหญ่ แล้วก็ควบคุมกำกับดูแลโดยซอจอมิน ซึ่งเวลานี้ท่านก็ได้ถึงแก่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ จากโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เอง แล้วก็มีอีกรายหนึ่งครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นกะเหรี่ยง Information Center มีรายงานว่าเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอก ซอโมเช ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธ โกทูบรอ ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ จากโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลมิงกะลาดง ในกรุงย่างกุ้ง หลังจากที่ได้เข้าไปรักษาตัวอยู่ระยะหนึ่ง พลเอกซอโมเชนั้นได้เป็นผบ. ดี เค บี เอ เค เค โอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากที่พลเอกนะคะมวยหรือซอลามวยได้เสียชีวิตลงไปด้วยโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลในภาคพะโคเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แล้วก็พันเอกนะคะมวย พลเอกนะคะมวยท่านนี้นะครับ ได้นำกำลังทหารกะเหรี่ยงพุทธประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนแยกตัวออกมาจากสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง แล้วก็จัดตั้งเป็นกองกำลังโกทุบรอ ขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ตอนใต้ของจังหวัดเมียวดี แถบตำบลวาเล ชายแดนไทยพม่าตรงข้ามอำเภอพบพระ กับอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก แล้วนี่คือนายทหารของกะเหรี่ยงสองท่านที่เสียชีวิตไปด้วยโควิด สิบเก้า
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ